กี่กี่ล้านชีวิตคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนเหรอ อุ้ย ห้าคนเหรอ น่ารักเอาอะไรมาคะ เอาอุปกรณ์หมอลำซิ่งอุปกรณ์หมอลำซิ่ง
อ่ะวารี ทุกคนมองกล้องค่ะ
คะ อันนี้คืออะไรคะ
ไปกินบ้างอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ มาประชุมวิชาการจริงปะแต่ละคน
เดินเดินอยู่
มาประชุมวิชาการจริงปะคะ
น้อยใช่ไหมคะข้างในค่ะมันสอดไส้
สอดไส้ เยอะนะคะ เยอะนะคะ ลุง ลุงจะทำทุกอย่างพังไม่ได้นะ ลุง สวยอ่ะ
อืม
คุณยุ้ยสวยจัง
พี่ยุ้ยสวยจัง
คุณยุ้ยสวยจัง
เด่นมากเลยนั้นอ่ะ
มาประชุมวิชาการ
ไม่ได้มากับแพร
แก้วที่เท่าไหร่ละคะ
ไม่ชัดอ่ะ
จริงมานั่งแก๊ปมา
เขาเป็นนักชิมนะคะวันนี้
ชิม
ใช่ไหมเราเป็นนักชิมเดี๋ยวมาชาสามแก้วแล้ว
เดี๋ยวมาชาสามแก้ว
พี่มิว
ชิมกาแฟเรียกว่าอะไรชมรมคนรักกาแฟค่ะวันนี้
ชมรมคนรักกาแฟ
อเมริกาโน่
พี่มิวพี่มิวหันมาหน่อยหันมาหน่อย
สามแก้วอยู่ตรงนู้น
เป็นไงแก้วที่เท่าไหร่ละคะ
ก็คือ
แก้วที่เท่าไหร่แล้ว
ไปก็คือ
แก้วสอง
ไม่นอนไม่นอน
ฟูจี้น่ะ อันไหน
แต่ละคน เบาหวานค่ะเบาหวาน
เป็นไรอ่ะ
รวมไป
น้องสาวแต่งพศจีนให้นะ เลิศปังอลังมาก สวยมาก
จากการเปิดซุ้มจำหน่ายอาหารให้กับ
สวยแพ็คคู่
แม่น้ำแต่
ยังไงไหนพูดซิ ไหนพูดซิมันสวยไหม
สวยมาก แบบเห็นแล้วมันอึ้ง
มันอึ้งมันปึ้ง
มาคนแรกนะคะ มามามาคนที่สอง สามสี่ สวยปังทุกคนเลยค่ะ
support นรพหน่อยได้ไหมคะ